นอนี่สันตรีสวัสดีครับอากีอเกีอเอตุ้อยอืมอืมเกิดอะรมาถึงแล้วค่ะอันย่างเราต้นไม้สวยงานบ่เห็นป่น,านตามหาอัน ตามหาห้องนกที่มาพ่ออยู่บ้านของนกนกตามหาบ้านมานี่ไปได้ติมเอากาเด่เากาเด่ากาเด่าเฮ้

แต่ไม่ได้ถ่ายให้เห็นคนค่ะเห็นแต่ลูกตัวเองนะคะสันตูกัสโซเตนนี่จัสโซเตนนี่สวัสดีครับสวัสดีครับเหโอ้ยย่าเตโลไส้กัาตาหนานน้องน,นี่ย่าเตโลไส้กัาตาหนาน Tottu Tau tekee sama Elen Sofia sä luulit. <totun> <Ei>. Mitä? Mitä. <totun> Tuu kasota. Ei, ei voi näin ihmisiä muu. Oh. Sandari. Mitä varu kukia? อ๋องกษัตร์ตวัวแต่ปูแต่กรตุ่ต้นไม้ที่ใหญ่โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลยต๊ะสีอีสุก็ตัวโอ้ Santo ven a hacer eso, ten de cunca. Cunca te lo empiezan. Cunca te lo empiezan. c u ต้นไม้ใหญ่ค่ะโอยใหญ่อีดในนนี้ต้นนี้ส um ิใหญ่กว่าหมู่นี่ Okey. Oto adalah isu. Okey bay sema. Eh yo, eh weyo lepas bay sema. Siapa luang tu? Siapa luang tu?

Hai Sanderi. Sanderi, esa aquí usa. Endes mi. esa játelo. Ay, yo no está ahí acá. Ah, hey, tányo. Mene caso, toita lo. Hidakata. Okay,

อันนี้คืออำเภอแห่โนล่จ้ะอ,อําเภอแห่โนร่สันตุเอฮืปัสินเนี่ยแห่โนรัสบายสวยสวยงามมากค่ะอืมนั่นนี่ Santeri, Santeri, tulkaa. Ladeu. Santeri, Santeri, nattisti, nattisti. Santeri. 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 Santeri, Santeri. Mitä nyt?

โอ้ยเกียนลิ้นตัวไมีแต่ปาปูกายะอุ้ยนายยกฟุตไอตีต่าตัวตะโกยวิดีโอเอไอตีเอนายเอนายเฮียเสียนเฮ่กระดิบกระดิบแกว่ง Talassa, talassa uusi, uusi. Tänne, tänne. Kävelen pienen sinen. Ooh, se taidi. Sandari. Jengka, laita, laita sandari. Ma kolik, pettajan. กาแฟลูกเก่ไม่แต่ลูกเก่แต่มาตุกกีไม่แต่ตุกกีโอ้ยมันอ่านบอกเลยเพราะมันขัดเจ้าเห็ดหนึ่งเก้าสองศูนย์ปีหนึ่งเก้าสองศูนย์ <ข>ลูก,ลกมากินข <า S 1> ้โอ้ให้ลูกกินโลกเขาจะไม่กินแก้รประแดกเดิด้ปะอะไรอย่าวุ่นวาย เอ้สิสันสันเตอรีบอกอิสตูตาล่ะไอติดตัวเลยก็สดแตนิสวัสดีครับสันเตเรีสวัสดีครับสวัสดีค่ะหนาวค่ะร่มมันนีดร่มมันแม่น้าม่านมันหนาวจ้ะฮอนอิสตาปเลอกุ้ยนก็เริ่มจะออกจากบ้านไม้ยางไม้ยางแล้วปกติกับบางทีมันจะบ่เปิดเนาะเพราะว่าเขาเปิดเฉพาะหน้าฮอน ส <glorious> ันตูมิเตอซวยทุกสีหน้ามาสูลหน้าดำนี่ไปกินอะไรมาเฮ้ยเฮ้เฮยเฮ้เฮ้ยันเด้โต้ลออ้ก็บายเสรมา paket kok soan sao co thua sao co thua <coughs> sao co thua sao co thua